สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลา สองทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2541 เรามีนัดกันในหัวข้อ เป็นคนใหม่ในปีใหม่ ปกติในทุกๆช่วงสิ้นปีนะครับ ผมก็จะหยิบเอาประเด็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาตัวเอง เพื่อเป็นจังหวะที่จะ พูดคุยกันเนื่องจาก ทุกๆการขึ้นปีใหม่เนี่ย คนส่วนใหญ่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่นะครับ เราก็เคยคุยกันในหัวข้อนี้ในแง่มุมต่างๆ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเพื่อจะได้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น แล้วโดยทั่วไปเวลาที่คนเราอยากเป็นคนใหม่เนี่ย เขาก็มักจะมีพลังเพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะคิดโน่นทำนี่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับพฤติกรรม คือเป็นเรื่องของสิ่งที่เขากระทำนะครับ แล้วถ้าเขาทำได้นานเพียงพอมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก หรือการอ่านหนังสือนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องนะครับ เวลาผ่านไปเราก็ไม่สามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจ ซึ่งเวลาที่เราคุยกันในเรื่องนี้ก่อนนั้นนี้ผมก็จะพูดว่าการจะลงมือทำสิ่งใหม่ในชีวิตให้ได้ผลเนี่ย เราต้องให้เวลากับการเข้าใจแรงจูงใจของตัวเองนะครับ ว่าอะไรทำให้เราอยากทำในสิ่งนั้น อะไรทำให้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เป็นอยู่ ไปสู่สิ่งใหม่ พูดง่ายๆ ตอบคำถามว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ ไอ้ การสำรวจแรงจูงใจเนี่ยเป็นงานภายในที่เราต้องทำความเข้าใจและรู้จักตัวเอง เพราะเวลาที่เราเชื่อมต่อกับความต้องการลึกๆ ข้างในใจเรานะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ลดน้ำหนัก นะครับ เราต้องถามต่อว่าเราจะลดน้ำหนักไปเพื่ออะไร ถามอย่างเงี้ยซ้ำๆเป็นสัก 2-3 ครั้งนะครับ ซึ่ง เวลาที่เราบอกว่าเราลดน้ำหนักเพื่ออะไรก็บอกเราอยากดูดี อยากดูดีเพื่ออะไรก็เพื่อให้คนโอเคกับเราเพื่อให้เราโอเคกับตัวเองนะครับ โอเคกับตัวเองมันสำคัญยังไง ก็เพราะว่าเราอยากจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เวลาที่เราถามอย่างนี้หลายรอบเราก็จะเริ่มแตะถึงอะไรบางอย่างที่ลึกลงไป ซึ่งก็จะเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้คือภายใน ส่วนภายนอกเราก็คุยกันในแนวคิดเรื่องของก้าวเล็กๆ ที่พูดว่าอย่าตั้งเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงสูงเกินไป แต่ให้ทำก้าวเล็กๆที่ต่อเนื่องแล้วค่อยๆขยับค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเป็นลำดับ ซึ่งโดยแนวคิดนี้ก็มีคนส่งข้อความมา พูดกับผมนะครับว่าเขาทำได้สำเร็จด้วยแนวคิดก้าวเล็กๆ แต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทำไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งแน่นอนครับกลุ่มไม่มีสูตรไหนนะครับที่จะได้ผลกับคนทุกกลุ่ม ผมก็จะมีโอกาสที่จะ ช่วยเหลือคนที่พยายามทำตามนี้แล้วไม่สำเร็จแล้วก็พยายามที่จะหาวิธีช่วยเขาให้ได้ผลจริง สำหรับในปีนี้ก็มีโอกาสได้ ชมคลิปของกูรูท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น กูรูจากซีกโลกตะวันตก ชื่อแจ็คแคนฟิลด์นะครับ กูรูคนนี้ก็ถือว่ามีชื่อเสียงมากตั้งแต่ยุคที่ผมอายุไม่มากนะครับสมัยนั้นก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อเสียงก็คือแปลเป็นไทยได้เหมือนกับ ซุปไก่ สำหรับการดูแลจิตใจ จิตวิญญาณนะครับ เหมือนกับเป็นอะไรที่ย่อยง่ายมีประโยชน์ในการดูแลใจ หลังจากนั้นเขาก็เขียนหนังสือไว้หลายเล่มนะครับที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จซึ่งปกติผมไม่ตามงานของเขาสักเท่าไหร่นะครับสาเหตุที่ไม่ตามงานของเขามากก็เพราะว่าคำตอบข้อเสนอของเขาเป็นในระดับ how to คือเป็นในระดับพฤติกรรมขั้นตอนนะครับ1 2 3 4คล้ายๆมีสูตรสำเร็จ มันก็ง่ายดีครับแต่ว่าผมทำงานที่พบเสมอว่า how to เนี่ยมันมีข้อจำกัด คำแนะนำว่าให้ทำยังไงมีข้อจำกัด แต่มันไม่ใช่ไม่ดีนะครับเนื่องจากผมเจออะไรที่หลากหลายและลึกซึ้งซับซ้อนกว่านั้นก็เลยดูของกลุ่มคนที่ทำงานในระดับ how to เป็นครั้งคราวนะครับ และไม่กี่วันมานี้คลิปของเขาก็โผล่เข้ามาในฟีด YouTube ของผม เห็นหัวข้อแล้วก็เลยลองดูนะครับเป็นความยาวคลิปประมาณสัก10กว่านาทีนะครับซึ่งผมฟังแล้วก็ดูการนำเสนอของเขาแล้วก็คิดว่ามีแง่มุมที่น่าสนใจ แต่ดูจบก็เห็นว่ามันยังมีบางอย่างที่อยากจะเติมเข้าไป ให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ดังนั้นในวันนี้เราก็จะคุยกัน โดยอ้างอิงถึงคลิปของคุณแจ็คแคนฟิลด์ท่านนี้นะครับแต่ว่านั่นจะเป็นเนื้อหาช่วงแรกหลังจากนั้นก็จะมีเนื้อหาช่วง2ที่ผมจะเติมเข้าไปเพิ่มเติม การเติมนี้ก็เพื่อให้มีความสมบูรณ์ในเชิงเนื้อหามากขึ้น เพราะว่ามันจะมีคนที่ทำตามสูตรประเภทนี้แล้วไม่ได้ผล ผมก็จะมาเติมว่าแล้วถ้าไม่ได้ผลมันติดขัดจากตรงไหนและจะแก้ได้ยังไงนะครับ แต่ถามว่าแล้วสูตรหรือแนวทางที่ผมเข้าเสริมเข้ามามันจะแก้ได้ทุกคนไหมก็ไม่ได้นะครับเพราะอย่างที่บอกครับมันไม่มีสูตรสำเร็จอะไรจะใช้ได้กับคนทุกคนอย่างได้ผลนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มต้นจากข้อคิดของคุณแจ็คแคนฟิลด์ก่อนนะครับ ประการแรกก็คือถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นะครับ สิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยก็คือเราต้องกลับมารับผิดชอบตัวเองอย่างแท้จริงนะครับ เลิกอ้างโน่นอ้างนี่นะครับซึ่งสาระสำคัญที่เขาคุยก็คือ คนจำนวนมากเนี่ยถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆจะต้องรับผิดชอบชีวิตและรับผิดชอบการกระทำ ของตัวเอง ในส่วนของผมก็เคยคุยกันบ่อยนะครับแม้แต่อารมณ์ความรู้สึกของเราเราก็ยังต้องรับผิดชอบเป็นเจ้าของมันนะครับ เพราะว่าแม้ว่าเราจะควบคุมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ได้ในชีวิตของเรานะครับเราควบคุมโควิดไม่ได้ เราควบคุมระบบเศรษฐกิจไม่ได้ควบคุมการจ้างงานควบคุมว่าใครจะมาเป็นเจ้านายเราถ้าเรามีธุรกิจตัวเองเราก็ควบคุมไม่ได้ว่าจะมีคู่แข่งเข้ามาในสาขาของเราไหมนะครับ ยกเว้นเราทำงานที่เฉพาะด้านมากที่คู่แข่งเข้ามายากนะครับ นั้นการที่เราควบคุมสิ่งต่างๆในชีวิตไม่ได้เนี่ยเราจะรับผิดชอบชีวิตได้อย่างไงนะครับเคล็ดในเรื่องนี้เนี่ยหลักทางจิตวิทยามีอยู่ หลักๆเรื่องเดียวครับ ก็คือเราควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่เราควบคุมการกระทำควบคุมการตอบสนอง ควบคุมการจัดการจากฟากเราได้เสมอนะครับ ในทางคำสอนทางศาสนาก็มีนะครับ เราจะพูดถึงเช่นทางพุทธก็จะพูดถึงสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย นะครับเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันที่จะยอมรับมัน แต่ถึงที่สุดเราต้องเป็นที่พึ่งแห่งตัวเองนะครับ การแยกแยะ ระหว่างว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้แต่เราต้องรับผิดชอบตัวเองเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง อย่างแท้จริงนะครับ จากนั้นคุณแจ็คก็จะนำเสนอประเด็นไว้ 4-5 ประเด็นเรียงลำดับนะครับเป็นเหมือนกับหลักคิดที่เมื่อเราทำตามขั้นตอนแล้วเนี่ยเราก็พอจะได้แนวคิดว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เลือกที่จะรับผิดชอบตัวเองตัดสินใจได้แล้วว่าฉันจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างไง ที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ขั้นแรกเขาก็จะแนะนำว่า ให้ลองทบทวนดูว่าเรามีสถานการณ์อะไรในชีวิต ที่รู้สึกว่ามันมีความยุ่งยากที่มันเป็นปัญหาบ้างนะครับซึ่งแน่นอนชีวิตทุกคนก็ต้องมีนะครับสิ่งที่ไม่ลงตัวสิ่งที่เป็นปัญหาก็ให้เลือกขึ้นมานะครับถ้าเรามีมากกว่าอันนี้ผมเติมเองนะครับถ้าเรามีมากกว่า1เรื่องเราก็ list ทุกรายการแล้วก็หยิบมาสักเรื่องหนึ่ง นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดบ่อยหรือเรื่องที่เราเห็นความสำคัญนะครับ จากนั้นเมื่อเราตระหนักในความเป็นปัญหาบางอย่างในชีวิตของเราเนี่ย ขั้นถัดมาก็ต้องทบทวนดูครับว่าการที่ปัญหานี้ดำรงอยู่ในชีวิตของเราเนี่ย ตัวเราเองมีส่วนในทางตรงหรือทางอ้อมอะไรบ้าง ที่ทำให้เกิดสถานการณ์นี้นะครับ โดยทั่วไปเรามักจะมองไม่ค่อยเห็นตัวเองนะครับว่าเรามีส่วนในการสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น เช่นบางครั้งเรารู้สึกว่าคนชอบมาล้ำเส้นเรา แต่เราไม่เคยรู้ตัวว่าเราลากเส้นไม่เป็น นะครับแล้วเราก็คิดแต่ว่าคนมาล้ำเส้นเรา วันหนึ่งถ้าเราตระหนักว่าเป็นเพราะเราลากเส้นไม่เป็น เราก็พบว่าเมื่อเราลากเส้นเป็นคนก็ไม่มาล้ำเส้นเรานะครับนั้นความหมายตรงนี้ก็คือแม้เราจะมีปัญหาบางอย่างที่เราตระหนักเนี่ยแต่เราต้องตั้งคำถามเสมอว่าเรามีส่วนในทางตรงหรือทางอ้อม ของการก่อให้เกิดสถานการณ์ที่เราไม่ชอบอันนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นคำถามคล้ายๆกันที่อาจจะมองว่า เรา รู้แต่ไม่ทำ หรือละเลย หรือมองข้ามหรือทำเป็นไม่รู้กับเรื่องอะไรที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตเรา นะครับ คล้ายๆกันกับเรามีส่วนทางตรงทางอ้อมยังไงนะครับ พูดง่ายๆว่าเมื่อเราทบทวนสถานการณ์ที่เราเผชิญแล้วรู้สึกว่ามันมีความยุ่งยากหรือเป็นปัญหาเนี่ย ให้หาดูว่าในการมีปัญหานั้นเนี่ยเรามีส่วนรับผิดชอบตรงไหนบ้าง เมื่อเราตระหนักว่าเรามีส่วนในทางตรงทางอ้อมอะไรบ้างเราก็จะเริ่ม เกิดแนวคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นครับคุณแจ็คเขาก็เสนอขั้นตอนหนึ่งซึ่งผมใช้อยู่ในกรณีการก้าวออกนอกคอมฟอร์ทโซนนะครับ สำหรับภาษาของคุณแจ็คก็คือเราได้อะไรจากการอยู่ในสถานการณ์ ที่เป็นอยู่ นะครับเราได้อะไรจากการยังทำในแบบเดิมที่ทำให้เราเจอปัญหานั้น ความหมายคืออะไรนะครับความหมายก็คือแม้ว่าชีวิตเราจะมีปัญหายุ่งยากบางอย่าง แต่ปัญหายุ่งยากนั้นก็ให้อะไรบางอย่างกับเราอยู่ด้วยนะครับ เช่นในคนที่ลากเส้นไม่เป็น แล้วก็มีคนล้ำเส้นเขาบ่อย ถามว่าเขาได้อะไรเหรอนะครับ ถ้ามองดูดีๆนะครับเวลาที่มีคนมาขอโน่นขอนี่กับเรา บางคนรู้สึกดีใจที่มีคนมา ให้ความสำคัญมาใส่ใจมาขอความช่วยเหลือและเขารู้สึกมีคุณค่ากับการได้ตอบโจทย์คนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าเราจะรู้สึกไม่ค่อยชอบมันเนี่ย แต่ถ้าเราอยู่กับมันได้และอยู่กับมันต่อเนื่องนะครับ บางครั้งมันเป็นเพราะว่าสถานการณ์ที่เรารู้สึกเป็นปัญหานั้นเนี่ย มันกำลังตอบความต้องการบางอย่างในใจเรา เราต้องหาตัวนี้ออกมาให้เจอนะครับ ซึ่งเมื่อหาให้เจอแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อไอ้นี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาแล้วทำให้เราไม่ได้มีพลังในการเปลี่ยนแปลง ทำให้เราอยู่กับจุดเดิมได้นะครับ เราก็จะทบทวนข้อต่อไปตามคำแนะนำของคุณแจ็คนะครับว่า เราอยากมีประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างไร ซึ่งถ้าจะแปลขยายความก็คือ ก็ในเมื่อเรามีปัญหาบางอย่างที่ยุ่งยากและเราไม่ชอบเราต้องการอะไร เราอยากให้มันเป็นอย่างไร และถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้แล้วเราจะมีประสบการณ์ยังไงนะครับอันนี้ก็คือ เราอยากจะมีประสบการณ์แตกต่างไปยังไงทำไมถึงตั้งประเด็นแบบนี้ก็เพราะว่า มันทำให้เราตระหนักว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องได้ นะครับเพราะเราควบคุมมันไม่ได้แต่การตั้งว่าเราต้องการมีประสบการณ์ภายในต่างไปอย่างไรหรือเป็นอย่างไรเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่เรารับผิดชอบได้นะครับงั้นวิธีการตั้งประเด็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราไม่ติดกับดักไปกับการพยายามจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้ก็เลยตั้งเป็นว่าเราอยากมีประสบการณ์ ที่แตกต่างไปจากที่เป็นอยู่อย่างไร และจากนี้ก็คือนำไปสู่ว่างั้นเราจะทำอะไร จึงไปสู่ประสบการณ์เช่นนั้น และปิดท้ายด้วยว่าเราจะลงมือทำเมื่อไหร่นะครับ แนวทางของคุณแจ็คก็ฟังดูเป็นเหตุเป็นผล เป็นตรรกะนะครับ คือเริ่มต้นรับผิดชอบตัวเอง ค้นหาปัญหาหรือที่สมัยปัจจุบันคนจำนวนมากคนรุ่นใหม่จะใช้คำว่า pain point นะครับ มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาอยู่ แล้วต้องดูด้วยว่าการที่สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ดำรงอยู่ได้ เรามีส่วนอย่างไร สักแค่ไหนตรงไหน และเรารู้ไหมว่าเรากำลังได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้ นะครับ ตัวนี้คนมักจะไม่รู้ไม่ได้มองดูนะครับ จากนั้นจึงตั้งความหวังความเป้าหมายว่าเราต้องการให้เป็นยังไงในเชิง ประสบการณ์ของเรา แล้วจึงออกแบบสิ่งที่จะทำ แล้วก็ตอบว่าจะทำเมื่อไหร่ด้วย ตรงนี้ก็จะนำไปสู่การมีแผนลงมือทำ โดยวิธีคิดนี้คุณก็จะเห็นนะครับว่า ฟังดูมันก็ดี นะครับ ผมคิดว่าการเรียนตรรกะ ในชุดนี้ เป็นตรรกะที่ ฟังดู เรียงลำดับไว้ได้ดีนะครับ แล้วก็ดูมีเหตุมีผลดี มีความเข้าใจในเชิงอารมณ์ความรู้สึกด้วย แล้วก็ได้ตระหนักในกับดักหรือหลุมพรางของคนทั่วๆไป แต่นะครับอย่างที่บอกมันไม่มีสูตรไหนสำเร็จด้วยดีนะครับ การที่เราตระหนักว่าเราอยากทำอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิม เช่นสมมุติว่าเรารู้ดีว่าเรามีอาการซึมเศร้า เราก็ไม่ชอบอารมณ์ซึมเศร้าของเรา เราก็ตระหนักว่าส่วนหนึ่งของความซึมเศร้าเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดี นะครับเรามีส่วนในการทำให้เรามีอาการซึมเศร้าเราไม่กินนอนออกกำลังกายให้ดี นะครับเราอยู่ตรงนี้ได้แล้วมันดียังไงก็คือเราก็ทำให้เราไม่มีพลังแล้วเราไม่ต้องไปเครียดกับ สถานการณ์กดดันภายนอกหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราจะตระหนักจากนั้นเราอยากจะมีประสบการณ์ไงเราก็อยากจะ มีประสบการณ์ความสุขมากขึ้นเราต้องทำอะไรก็กินนอนออกกำลังกายดูเป็นตรรกะใช่ไหมครับ แต่มนุษย์ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลครับดังนั้นเวลาที่เราคุยกับคนกลุ่มหนึ่งเช่นในวงของผู้เรียนเรื่องของ การจัดการ การแก้ซึมเศร้าแบบไม่ใช้ยาก็จะมีคนตระหนักว่าจริงๆเขาพอมีความรู้นะครับว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ดีสำหรับเขาเช่นออกกำลังกายนี้รู้ชัดๆผมพูดประจำนะครับบางอย่างอาจจะรู้ไม่ชัดเช่นว่าปรับระบบคิดนะครับมันช่วยแก้เรื่องซึมเศร้าได้อาหารบางชนิดเราคุยไปหลายอย่าง ที่ไม่คุ้นอาจจะเป็นเรื่องทริปโตแฟนนะครับ อาหารเหล่านี้เนี่ยกับความรู้เหล่านี้ก็แปลว่าถ้าเพียงแต่เราลงมือทำ อารมณ์เราจะดีขึ้นได้ แต่ คนก็ไม่สามารถทำได้ทุกคน ดังนั้นผมก็ลองหยิบเรื่องนี้มานั่งคุยกันในผู้เรียนนะครับก็มีสมาชิกท่านหนึ่งก็แบ่งปันประสบการณ์ว่าจริงๆความรู้พวกนี้เธอรู้นะและก่อนหน้านี้เธอก็มีพลัง จนกระทั่งวันหนึ่งเธอถูกวินิจฉัยเป็นโรคซึมเศร้าโดยเธอไม่ตระหนัก แล้วผมเองยังไม่ได้ซักประวัติส่วนตัวเพราะนั่นไม่ได้เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะครับแต่เธอเล่าให้ฟังว่า เธอพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการทำสิ่งต่างๆในแนวคิดเรื่องก้าวเล็กๆตามที่ผมเคยสอน แล้วเธอก็พยายามหาความสุขอย่างง่ายๆตามที่ผมเคยสอนนะครับ แต่เธอทำไม่ได้ แล้วเวลาที่เธอทำไม่ได้เธอยิ่งรู้สึกแย่ แล้วเวลาที่เธอยิ่งรู้สึกแย่ เธอก็ยิ่งไม่มีกำลังใจ พอเธอไม่มีกำลังใจเธอก็เลยไม่อยากทำพอเธอไม่ทำเธอก็รู้สึกแย่ลง มันก็วนกันอยู่ในวงจรนี้นะครับซึ่งในวงที่ผมสอนหรือใน คอร์สออนไลน์เรื่องแก้ซึมเศร้าแบบไม่ใช้ยาก็จะเรียกว่าอันเนี้ยคือลูปหรือวงจรให้เกิดความซึมเศร้าแล้วเราถ้าเราไม่เข้าใจวงจรเนี้ย เราจะก้าวออกนอกวงจรนี้ได้ยากนะครับ แทนที่เราจะตัดสินว่าคุณล้มเหลวคุณทำได้ไม่ได้เรื่องคุณทำผิดเราก็ต้องเริ่มต้นด้วยทัศนะใหม่ว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตในความพยายามของคุณที่จบลงด้วยความรู้สึกล้มเหลวหรือแย่ลง ซึ่งนั่นก็นำไปสู่การค่อยๆคุยข้อมูล แล้วก็นำไปสู่การเห็นวงจรความเศร้าของเธอนะครับ วงจรนี้เนี่ยที่ผมกำลังจะยกตัวอย่างไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะผู้ป่วยซึมเศร้านะครับมันเป็นวงจรที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในวังวนที่ทำให้เขาหลุดออกจากวังวนไม่ได้ ดังนั้นแม้จะมีความรู้ว่าอะไรดีแม้จะมีกระบวนการขั้นตอนอย่างที่คุณแจ็คแคนฟิลด์พูด นะครับ แต่เราก็ยังอาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากทำไม่ได้เพราะจิตใจคนเรามันมีความซับซ้อนแล้วมันจะดิ้นหนี นะครับ ดังนั้นวงจรนี้เนี่ย ผมได้มีโอกาสซักถามเธอต่อหน้าผู้เรียนร่วมกันนะครับแล้วเราก็ได้วงจรง่ายๆมาที่ผมจะลองเล่าให้ฟังนะครับ คือมันเริ่มต้นจากการที่เธอเล่าให้ฟังนะครับเพราะเป็นการเรียนครั้งแรกด้วยกันเท่านั้นเอง ว่าเธอมีอาการซึมเศร้าโดยที่เธอก็ไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไรซึ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ จากนั้นเธอก็พยายามจะสู้ด้วยการตั้งใจจะปรับพฤติกรรม เช่นเธอรู้ดีว่าเธอควรจะออกกำลังกายทำ10นาทีไม่ได้ก็ทำ5นาที แนวคิดก้าวเล็กๆเต็มรูปแบบครับแต่ถึงเวลาเธอทำไม่ได้เลยแม้แต่น้อย พอทำไม่ได้เลยแล้วเธอทำไงต่อเธอก็โทษตัวเองว่าแค่นี้ทำไมทำไม่ได้ พอโทษตัวเองปุ๊บก็รู้สึกเศร้ามากขึ้นแล้วรู้สึกแย่กับตัวเองแล้วรู้สึกล้มเหลวก็ยิ่งไม่มีแรงแล้วก็รู้สึกไม่ดีก็ทำให้นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับก็จะมองว่าตัวเองจัดการอะไรไม่ได้แล้วก็มีอาการซึมเศร้ามากขึ้นซึ่งก็ทำให้ เธอไม่มีแรงในการไปลงมือทำและเธอก็โทษตัวเองว่าแค่นี้ทำไมทำไม่ได้ คุณเห็นไหมครับว่าวงจรตัวนี้เนี่ย คนที่อยู่เป็นเจ้าของวงจรไม่เห็น แต่สำหรับคนนอกถ้าได้มีการคุยแป๊บหนึ่งเราจะเห็นนะครับเพราะคนเรามองไม่เห็นตัวเอง แต่ถ้าเรามีการทบทวน ในลักษณะนี้นะครับซึ่ง ปกติผมจะทำให้เห็นเป็นวงจรนะครับซึ่งก็คือสิ่งที่ผมพูดไปนะครับ วงจรนี้ก็กลายเป็นตัวที่ทำให้เธอวนลูปติดกับดักอยู่ในนั้นนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในคลาสอื่นนะครับเราเคยคุยถึงการพยายามจะเปลี่ยนแปลงของคนเรานะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเจอก็คือคนส่วนใหญ่จะใจร้อนอยากหายเร็วๆอยากดีขึ้นเร็วๆนะครับพออยากหายเร็วๆอยากดีขึ้นเร็วๆเขาทำอะไรครับเขาก็พยายามทำหลายอย่างพร้อมๆกัน แล้วก็หลายคนก็มีนิสัยสมบูรณ์แบบทำอะไรก็ต้องทำเต็มร้อยนะครับ ผลก็คือเขาเปิดแนวรบเยอะแล้วก็พยายามทำหลายอย่างแล้วก็ตั้งเป้าสมบูรณ์แบบแล้วก็ ไม่ได้ทำหรือทำแล้วไม่ได้ผลมากอย่างที่ตัวเองต้องการแล้วก็รู้สึกว่าไม่สำเร็จ รู้สึกล้มเหลว แล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเอง แล้วก็ยังคงอยากดีขึ้น ก็พยายามทำใหม่ ด้วยการพยายามมากเกิน อันนี้ก็เป็นวงจรหนึ่งที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงไม่ประสบความสำเร็จครับ วงจรประเภทนี้นะครับเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในชีวิตคนเรา ซึ่งถ้าเราไม่รู้ทันมัน เราก็จะตก ติดกับดัก กับการที่เราจะไม่สามารถก้าวขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นถ้าจะผสมระหว่างแนวคิดของคุณแจ็คแคนฟิลด์กับตัวอย่างของอุปสรรคแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะเติมเนื้อหาเข้ามาว่า แม้เราจะพยายามจะก้าวผ่านสิ่งที่เรารู้ว่าเป็นข้อจำกัดของตัวเราของชีวิตเรา แต่เราต้องตระหนักด้วยว่ามันมีวงจรบางอย่าง ที่อาจจะเป็นอุปสรรคภายในตัวเราเอง และมันเป็นอุปสรรคที่เรามองไม่เห็น นะครับและมันไม่ได้อยู่ในขั้นตอนของคุณแจ็คสักเท่าไหร่ ชัดเจนนัก นะครับคือมันแฝงอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นครับ นั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องตระหนักในวงจรนี้นะครับเราจะตระหนักได้ไงก็คือการทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอย่าเพิ่งตัดสินอย่าเพิ่งโกรธตัวเองอย่าขึ้นหงุดหงิดแล้วก็มองว่าตัวเองล้มเหลว นะครับแต่ให้ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น เราตั้งใจจะออกกำลังกายแค่5นาที แต่เราไม่มีแรง แล้วเราก็ไม่ได้ทำมันแล้วเราก็รู้สึกแย่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับการตั้งทัศนะที่ถูกต้องด้วยการตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นและต้องการทำความเข้าใจอย่างแท้จริง ก็จะทำให้เราหันมาทบทวนจนกระทั่งเราเข้าใจวงจรนั้น แล้วเมื่อเราเข้าใจวงจรนี้เรามองด้วยความเข้าใจโดยไม่ต้องตัดสินตัวเองไม่ต้องต่อว่าตัวเองไม่มองว่าเป็นความล้มเหลวหรือเราไม่ดีพอเราไม่ได้เรื่องเนี่ยนะครับ มองด้วยความเข้าใจ พูดง่ายๆให้มีเมตตาตัวเองนะครับ มันก็จะเริ่มเห็นครับว่า ให้ความพยายามจะทำให้ดี ความพยายามจะทำให้สมบูรณ์แบบ มันทำให้มันมีฝ่ายฝ่ายหนึ่งที่กดดันเรา ให้ทำเกิน หรือต่อว่าเราแรงนะครับ ซึ่งถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้เราต้องเปลี่ยนทัศนะ ด้วยนอกเหนือจากการเมตตาตัวเองแล้วก็คือเรายังต้องเข้าใจว่า มันฝ่ายเนี่ยฝ่ายของความต้องการให้สำเร็จฝ่ายของที่กดดันและสมบูรณ์แบบเนี่ย มันเหมือนกับ พยายามมากไปนะครับดังนั้นมันต้องมีการต่อรองข้างในใจเรา ให้แบบแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องเยอะ นะครับ แล้วก็ไอ้ความรู้สึกสบายๆกับตัวเองที่ไม่กดดันตัวเองเนี่ยกลับกลายเป็นตัวที่ทำให้เราลื่นไหลไปกับสถานการณ์ชีวิตได้ดีขึ้น นะครับ ดังนั้นถ้าเราตั้งเป้าแบบสบายๆแค่นี้ก็ดีพอแล้วไม่ต้องมากก็ได้ มันก็จะช่วยเราไปสู่ความสำเร็จแบบง่ายๆได้ดีขึ้น โดยเน้นให้เราอยู่กับตัวเองให้เป็นในแบบสบายๆ แล้วก็จะช่วยเราเดินไปข้างหน้าแบบไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไป มันก็จะทำให้การเดินทางมันง่ายมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเอาของคุณแจ็คมาผสมกับเรื่องนี้นะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าในความพยายามจะสร้างการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราทำตามขั้นตอนแล้วไม่สำเร็จ ขอให้เราถอยกลับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในความพยายามของเรา ซึ่งเวลาที่เราตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้นในความพยายามของเราเนี่ย ถ้าเราทบทวนได้ดีนะครับเราจะเห็นเองครับว่ามันตกร่องหรือติดลูปหรือวนลูป หรือตกอยู่ในวงจรนั้นอย่างไรนะครับเมื่อเราตระหนักในวงจรนั้นแล้วเราเข้าใจตัวเองเราเมตตาตัวเองเนี่ย การผลักดันหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเราจากข้างในก็จะเป็นเรื่องที่เกิดได้ง่ายขึ้น และเมื่อเราเริ่มต้นในทัศนะที่ถูกต้อง ด้วยการทำแบบเมตตาตัวเองคู่กันไป นะครับ แนวคิดของคุณแจ็คก็จะทำได้สำเร็จมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น วงจรหรือแนวทาง อีกชิ้นส่วนหนึ่ง ที่จะไปเติมให้กับสิ่งที่คุณแจ็คแคนฟิลด์พูดไว้ ให้มันมีความสมบูรณ์แบบ ต้องใช้คำว่า ให้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อที่ว่าในปีใหม่ เราก็จะได้เป็นคนใหม่ อย่างที่เราต้องการนะครับ